สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้คลิปหวยอาจารย์ตี๋แปดริ้วล่างอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชมล่างอย่างเดียวเจ๊แดงลงคลิปไปบนนะคะ วิ่งเด่นบนลงไปแล้วค่ะ บนลงไปแล้ววันนั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสั่งซื้อสินค้า 092-889-2568 ค่ะบำรุงสายตา แล้วก็แคลเซียมแคแม็กแก้ปวดเกาลดบวมของเกาปวดตามข้อต่างๆนะคะทุเลาเบาบางลงสายตาท่านก็จะแลดูสดใส บอผ้ามั่วอีกคือเก่านะคะยายกองก็กินเดือนสกาวก็กินดีค่ะ ดีของเขาดีอีหลีเดือนสกาวก็บอกนะคะ ของเราสั่งมาทุกอาทิตย์ค่ะ เมื่อวานก็มาถึง100กว่ากระปุกเนาะ สั่งทุกอาทิตย์บำรุงสายตาครีมเฮาก็สั่ง2อาทิตย์สั่ง50 2อาทิตย์สั่ง50ชุดนะคะเนาะ ก็ได้รับการขายดีอยู่นะคะ ขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณเนาะแคลเซียมแคแม็กก็สั่งมาวันนั้นวันก่อนนี้ ก็ได้ขายดีค่ะ ได้ขายดีอีหลีบ่แม่นนั่นผู้ใดสิมาซื้อของเจ้าเจ๊แดงนั่นคอมเมนต์หนึ่ง ป้าดเจ๊แดงก็ได้ขายทุกมื้อไปรษณีย์มารับทุกมื้อเนาะค่ะเนาะโดยเฉพาะสายตานี่ เขาเจ้าสั่งเทื่อละ2เทื่อละ4พุ่นเด้ค่ะเนาะ บ่ได้สั่งน้อยนี่พวกครีมอ่ะครีม FC เก่าใช้เป็นประจำใช้ประจำยังบ่ทันได้นั่นเวลาเจ๊แดงลดราคาจั่งซี้เพิ่นซื้อไว้เทื่อละ2เทื่อละ4ชุดเนาะค่ะเนาะ FC เก่าที่เพิ่นเคยใช้นั่นนะ ริ้วรอยต่างๆก็ดีขึ้นนี่กระชับขึ้นหน้าจะเรียวลงเล็กลงก็ที่มันย่นเยอะๆเนี่ยมันก็จะกระชับเข้าหน้าเฮาจะแลดูซอฟต์ลงอะค่ะซอฟต์ลงมากๆเลยในคุณภาพของมันนะคะแต่ขาวจั๊วะน่ะอาจไม่จั๊วะนะคะแต่คุณภาพของมันเนี่ย จะหน้าเฮาจะซอฟต์เข้าเล็กลง เนาะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆที่ลึกนะคะร่องแก้มร่องหมากลึกๆน่ะตื้นขึ้นค่ะ ก็ไม่ดูอื่นไกลเจ๊แดงดูตัวเองนี่แหละเนาะ นอกกล้องหลังหมากลึกเด้แต่ก่อนน่ะลึกโอ้ยจนดึงอยู่จั่งซี้ดึงอยู่จั่งซี้ ไปเฮ็ดงานก็ดึงอยู่จั่งซี้สมัยก่อน40กว่าปีนะโอ้ยอยากหนาจั่งซี้เด้เนาะ มันลึกลงมาตามร่องนี่ เนาะตอนนี้ก็ตื้นขึ้นดีขึ้นแล้วใส่มานี่ปีที่5ครีมนั่นนะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะค่ะ ล่างอย่างเดียวค่ะ ล่างอย่างเดียวเนาะ ล่าง เฉพาะล่างนะคะ เอา10ล่างหลัก10ล่างก่อน10ล่าง9 0 3หลัก10นะคะ หลักหน่วย หลักหน่วย 1 7 2 8ค่ะ1728นะคะ หลักหน่วย อันนี้หลักสิบนะคะ หลักสิบ เพิ่นก็จับคู่ค่ะจับคู่เอาเองเลยก็ได้ เอาตัว ท่านผู้ชมจับคู่เองแต่ว่าตัวที่เป็นคัดนะชุดคัดนะเอาชุดคัดกันแล้วกันนะ ทิ้งซะเป็นหยังล่ะนี่ บ่ได้เรื่องนี่ อ่ะ ทิ้งไปเลยเนาะ ชุดที่เป็นคัดเนาะ ชุดคัดเพิ่น ชุดคัดมันชุดดัดเนาะเอาชุดคัด ก็ เด่นที่1กับ2เด่นที่1กับ2เพิ่นคัดออกมาแล้วคือเด่น1กับ2นะคะ พอเด่น1กับ2แล้วเพิ่นสิมาจับคู่บัดนี้ ท่านผู้ชมถ้าเบิ่งเอา จับคู่91ค่ะ92นี่คือ1กับ2ติด1กับ2ตัวนั่นก็คือ นี่คือชุดเด่นเนาะ3ชุดเด่นน่ะเพิ่นสิเน้นให้ตัวเดียวค่ะ เน้นตัวเดียวนะคะ เพิ่นสิให้ตัดให้ตัวใด ในระหว่าง6ตัวนี้ท่านผู้ชมสิตัดออกตัวใดก็ได้ค่ะ เบี้ยแก้ปู่ศิลาก็ยังอยู่นะเจ๊แดงไปเบิ่งตะกร้า เนาะเบิ่งห่านผ้ากะเห็นมีอยู่ค่ะก็เลยมาให้โซ่ท่านผู้ชม ถ้าสนใจเนาะค่ะ สนใจ399 บาทเนาะ399 บาทเบี้ยแก้ปู่ศิลาพร้อมคาถาปู่นะคะ พร้อมคาถาปู่สวด สิได้มีโชคมีลาภสิมีสุขภาพแข็งแรงนะปรารถนาเอาค่ะบุญเรามีเราก็ได้เนาะ ปรารถนาที่แรงกล้าก็จะได้ ตัวเดียว นะคะ ตัวเดียวนะคะตัวเดียววิ่งตัวเดียว ตัวเดียวว่องให้ วิ่งตัวเดียวข้างล่างนะคะคู่เดียวด้วย คัด นี่ค่ะตัวนี้เนาะเนาะ ที่เพิ่นเด่นตัด อย่าลืมว่าล่างนะคะล่างบ่เป็นบนนะคะ ตัวนี้นะคะ อย่าลืมว่าล่างนะคะ ตัวเดียวบัดนี้ ค่ะนี่ค่ะ ตัวเดียว ชุดตัวเดียว ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียว ไปแคนๆเลยค่ะ91นะคะ91 309ก็มาใส่ที่1728 91 97 92 98 01 07 02 08 31 37 38ค่ะ เอาข้างล่างตัวเดียวนะคะ เด่นล่างมา1ตัวเดียว1กับ2มา1กับ2มา ที่นี่จัดชุดเด่น91ตัวเดียวค่ะ91ตัวเดียวนะคะ91ตัวเดียว คัดชุดเดียวเลย91ตัวเดียวค่ะ นะ91ตัวเดียว เพิ่นให้มา91ตัวเดียว ถ้าคิดว่ามาตัวใดค่ะจัดเอาเลยค่ะคิดว่ามา2กับ92เลยคิดว่ามา8กับ98เลยค่ะ นะ ก็ ข้างบนนะคะข้างบน นี่ค่ะข้างบน ข้างบน0ตัวเดียวค่ะ บนมา0ตัวเดียว วิ่ง0หลักร้อย6 7 8นะ709อ้าวให้ตัวเดียว607เน้น09ตัวเดียวเอ้า ข้างล่าง เอาระวังพี่กับน้องผู้ใดสีเข่าวันนี้อาจารย์ตีพูดน้องนะคะให้09ตัวเดียวข้างบน ข้างล่าง91ข้างล่าง91ตัวเดียว ส่วนพี่ชายเพิ่นให้ ข้างบน4ล่าง4แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชมจำได้บ่ซอยกันเนาะ น่าจะบน4ล่าง4เอา สิเป็นหยังอย่าลืมเอา94นำเด้อค่ะเพราะว่าอาจารย์ตีเพิ่นให้90บน9บน แล้วก็9ล่าง1ล่าง ก็สิเป็นถ้าทันมาถ้าบ่มาตรงที่เพิ่นจับคู่พี่ชายเนาะก็สิเป็น49 41ได้ คือกัน นะถ้ามาบนก็จะมา40ได้49ได้ ถ้าจะมาล่างก็มา49ได้41ได้ นะคะเอาของเพิ่นติดตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าติดล่างก็จะเป็นของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว ถ้าติด9ล่าง1ล่างนะถ้าติดบน0ติด9ก็จะเป็นของอาจารย์ตีนะ แต่ว่าสถิติ เพิ่นพี่ชายน่ะของแท้แน่นอนบ่อาจารย์ตีกะ ของแท้บ่เนาะงวดใดถูก งวดใดบ่ถูกเนาะ มันก็จะมีถูกมีผิดล่ะค่ะเนาะเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งอาจารย์อื่นประกอบนำเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดูอาจารย์อื่นเฮาสอบอาจารย์ไหนเฮาก็เอาตัวนั้นล่ะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงนี่เห็นอยู่บ่เอาก็สิเป็นจั่งใดเห็นอยู่บ่เอากับดวงค่ะ เนาะ ดวงไม่มี หรือว่าเห็นท่านอื่นมาบ่มักมักตัวนี้ละถ้ามันบ่ออกก็เป็นดวง ดวงล้วนๆนะพอเราไม่ได้ดูเมื่อคืนถูกเล่า ปูดำ ปูดำ85ตรงๆค่ะ นี่ค่ะ585เนาะ เล่าปูดำเมื่อคืนได้10,000เพิ่นก็ให้585 087นะก็มากลับ855แล้วก็558เจ๊แดงบ่ได้เขียนใส่ให้558เนาะค่ะเนาะว่าสิเขียนยันมันหลายตัวเนาะ ก็เลยบ่เขียนจังใดก็ถูกตัวตรงอยู่แล้วนะ85เลขปูดำมีแต่เข้าตัวตรง ส่วนมากเข้า3ตัวก็บ่อยคืองวด499เข้า3ตัวหลายๆงวดอยู่เข้าแล้วงวดนี้เพิ่นสิพาเอาอีกคักๆรัฐบาลไทยเพิ่นก็ให้ซื้อต่อตัวจากตัวนี้ มันต้องออกคือจังงวด88นะเพิ่นจุดธูป8879ออกลาว79 88มาออกเลขรัฐบาลเนาะค่ะตามได้ปูดำในคลิปต่อไปในคลิปนั่นเนาะต่อไปปูบุญมีเพิ่นเข้า60งวดว่าหันเนาะย่ามเข้าบ่ลง ย่ามบ่ลงมาเข้า ย่ามลงบ่เข้าไปจังซั่นเนาะ เอาวันหน้าเจอกันใหม่ค่ะสั่งซื้อสินค้าได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ 092-889-2568 ปูซิล่ากับ399ยังมีเหลือเด้อค่ะเด้อยังมีพ่อสิได้บูชากันอยู่ผู้ใดไปบ่ได้ผ่านเจ๊แดงก็ได้เนาะค่ะเนาะเจ๊แดงก็ไปบ่อยเหมือนกันของปู่ศิลานี่ไปขอบารมีเพิ่นกันนะเมื่อใดสิเดินทางขอบารมีปู่เด้อให้ทำมาค้าขายของเงินทองให้หาง่ายถือเลขถือเบอร์ เรื่อยๆมีเงินติดกระเป๋าเข้ามาเป็นระยะระยะ ให้มีกินมีใส่ให้มีกินมีท่านเด้อปู่เด้อ สาธุปู่ สาธุหลายๆ ไปไหว้ปู่สุริยันให้ปู่สุริยันเคาะหัวให้นำเนาะค่ะเนาะ คือฮอดปู่ จังมือหนึ่งสิไปแล้วค่ะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ